ผู้เข้าประกวดทุกท่านนะคะ เป็นกำลังใจให้กันนะ ขอเชิญ อันยังก็ฮือนี่
คนงามคนงาม
กรรมการ ว่าเมียนกูจะว่าไงกรรมการและพิธีกรล่ะนะคะ
สวัสดีอีกครั้งนะคะ
ค่ะเชิญ
เมื่อนี่กระจบไปแล้วในการประกวด
แมนค่ะ อันนี้คือรอบแรกเนาะแม่ยุ้ยเนาะ
เหลือก็คือ รอบแรกเหลือก็คือวินาทีที่
ค่ะ
บีบหัวใจ เพราะว่าอันนี้อยากบอกเลยว่า
แมน
กรรมการเลือกยากมาก เพราะว่าน้องๆทุกคน คือมาเหมือนนี่เหตุการณ์บ้านมาดีแล้วก็มาเต็มที่ทุกๆคนนะคะ เดี๋ยวจะขอประกาศในทีม A ก่อนนะคะไปน้องๆขยับไปฝั่งนู้นก่อนนะคะทีม B
ค่ะ เดี๋ยวมาฝั่งนู้น
ทีม A มาตรงกลางเลยลูก
อ่ะแย่มาทางพี่ลูก
และ เราอ่ะขอเป็นคนที่ เก่งและคนที่พร้อม
ใช่
และคนที่ตกรอบก็ไม่ต้องเสียใจนะคะ
ค่ะและก็เดี๋ยวคุณแม่ขอพูดก่อนเนาะ
ก็ ค่ะ
ก็คือดีใจคือทั้ง6คนนี้คือเป็นคนที่ได้รับการคัดเลือกจาก30คน
จาก 30 คน
จาก30คนเราคัดเลือกมาแล้ว6คน
เหลือ6 คน
นะคะ แต่ละคนก็คือล้วนแล้วแต่มีความสามารถและมีของในตัวมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือเราต้องเลือกแค่สายละ1คนเท่านั้น
ค่ะ
สายละหนึ่งคน
ใช่แล้ว
การแข่งขันมันย่อมมีผู้แพ้และผู้ชนะ
ใช่แล้ว
ค่ะ
แต่บอกเลยว่าพี่แพรวกับพี่บิ๊กคือชื่นชมในความสามารถของทุกๆคนนะคะสู้ๆค่ะ
ตบมือค่ะ หลอดมาจาก30คนมายืน6คนนี่ถือว่าดีครับเด้เนาะ
แต่ถ้าสมมติว่าตกรอบ
ค่ะ
ไม่ต้องเสียใจ
บ่ต้องเสียใจ
1ได้ประสบการณ์
แมน
2ได้ gift voucher จากแบรนด์นาริตะ
เออ
1โกโก้นาริตะ
เออสองกาแฟ
3เครื่องดื่มพาชามิ่ง
เออ เออ
ให้คนละ 3,000 บาท
ตบมือค่ะ บ่ต้องเสียใจนะคะ
ต่อไปเราก็จะประกาศผู้ชนะในกรุ๊ป
ค่ะ
A
ค่ะ
นะคะ
เชิญคุณนิรุยนะคะ
ซัน
ลุยกูกับซันน้ำคือกันลุย
สู้ลุยสู้
ตื่นเต้น
ผลการแข่งขันในวันนี้นะคะ
ค่ะ
กรุ๊ป A ค่ะ ผู้ที่จะชนะในวันนี้นะคะ เชียร์ใครคะ
ขอเสียงค่ะ
ทุกคนเลยทุกคนเลย
อีหยังกว่า
ทุกคน 2 3เชียร์ไหน
ผู้ที่จะชนะในวันนี้นะคะ A
เอ
หนึ่งน้องไม้ค่ะ
A1 น้องไมค์ค่ะตบมือค่ะ ยินดีด้วยนะคะน้องไมค์ค่ะ
ยินดีด้วยนะคะแล้วก็ เดี๋ยวก่อนจะถามความรู้สึก
ค่ะ
เชิญบอสบิ๊กมอบซองให้กับน้องสองคนที่ ไม่ได้เข้ารอบในวันนี้นะ
ค่ะไม่ต้องเสียใจนะคะ
Gift voucher จากแบรนด์นาริตะนะคะ
ทุกคนเก่งสุดยอดมากเลยเนาะวันนี้เนาะ
เก่ง
เก่งจริงเก่ง
อย่าบอกเลยนะผู้ชนะชนะแค่1คะแนน
ค่ะ เสียนกันแค่หนึ่งคะแนนเท่านั้นบอกยุ้ย
และอีก2คนคือคะแนนเท่ากัน
ป้า โท อาเชิญบอสนะคะ
ครับมอบซอง
ตบมือค่ะ
น้องพลอย A3 ค่ะ แล้วก็น้องกุ้ง A2 ค่ะเดี๋ยวให้น้องได้พูดความรู้สึกในวันนี้นะคะ
A2 ค่ะ
น้องพลอยค่ะ
ก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เป็นแรงเชียร์แรงใจทั้งบ้านบ่ว่าสิเป็นจังหวัดขอนแก่นหรือว่าบ่แม่นจังหวัดขอนแก่นนะคะที่ส่งแรงใจเข้ามาให้หนูมื้อนี้หนูก็เฮ็ดเต็มที่ที่สุดได้แสดงความสามารถให้ผู้ชมทางบ้านได้เห็นแล้วก็ให้เอื้อยแพรวได้เห็นนะคะคือไอดอลของหนูบ่เป็นหยังค่ะถึงหนูบ่ได้ก็บ่เป็นหยังหนูได้ยืนใกล้หนูก็มีความสุขแล้วค่ะ
ถ่ายรูปให้น้องหน่อยค่ะ น้องน้อยถ่ายรูปให้น้องหน่อยค่ะ แล้วก็น้องกุ้งค่ะ น้องกุ้งค่ะ
ค่ะก่อนอื่นค่ะก็ขอบคุณนะคะทุกกำลังแรงเชียร์แรงใจนะคะ และก็ขอบคุณบ้านแสงทองฟินแลนด์นะคะ ขอบคุณ พี่แพรวแล้วก็ทุกคนนะคะมื้อนี้ที่ได้มีโอกาสมายืนบนเวทีนี้นะคะบ่เสียใจค่ะมื้อนี้ได้พัฒนาเจ้าของนะคะ เดี๋ยวสิเอาไปแก้ไขปรับปรุงให้ดีกว่าเก่านะคะมื้อนี้ดีใจหลายนะคะได้มา บนเวทีแสงทองฟินแลนด์เทื่อหนึงค่ะ ได้มีโอกาสได้มาใกล้ชิดพี่แพรวนะคะ
ค่ะ
ดีใจหลายนะคะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ น้องพลอยแล้วก็น้องกุ้งนะคะ
แล้วก็
เฉือนคะแนนกับน้องไม้แค่ 0.5 นะคะ อันนี้บอกเลยว่าคือเราก็หนักใจนิดเดียวจริงๆค่ะ
นิดเดียวจริงๆคือกรรมการหนักใจทุกคนหนักใจมากเพราะว่าน้อง เตรียมตัวมาดีสาย
ค่ะ
A นี้คือสายแข็งคือเสียงดีทุกคน
ค่ะ อ่ะต่อไปได้บี
น้องไมค์ค่ะ
อ่ะ อ่ะเยอะไป
ค่ะก่อนอื่นหนูก็ขอบคุณ FC ทุกคนแล้วก็พี่แพรแล้วก็พี่บิ๊กแล้วก็แม่ยุ้ยนะคะ หนูดีใจแห้งค่ะที่หนูได้เข้ารอบเพราะว่าหนูมักในสายนี้แล้วก็มักวงนี้แห้งค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ
งั้น
ขยับมาลูก
เดี๋ยว ขอเชิญน้องสองคน ลงข้างล่างได้เลยนะคะเหลือให้เหลือไว้เนาะ
เดี๋ยวให้น้องยืนตรงนี้ก่อนเดี๋ยวรอถ่ายรูปแล้วก็
อ๋อโอเคค่ะ
มอบของให้น้องโอเคค่ะ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวเชิญด้านหน้าเลยค่ะอีกสามท่านนะคะ
เชิญตรงกลางเลยนะคะลูก
อีกสาม
สายบี
โอ้ยคนยิ่งคนลูก
คนบักหนาวกูกับลูกคือกันลุย
สู
เอา
คือแบบ เข้าเบื้องนะเข้าอยากได้เบิดทุกคน
เออ
เราอยากให้น้องๆดีใจทุกคน
แม่
คือการแข่งขันมันต้องย่อมมีผู้แพ้ผู้ชนะเนาะ
ใช่ค่ะคุณลุยค่ะ
สายบีนะคะ ผู้ที่ชนะ ในวันนี้นะคะสายบีนะคะ ได้แก่
ได้แก่
บี สองน้องแนนค่ะ
ตบมือค่ะ ดีใจด้วยนะคะ
ขอเชิญบอสมอบ
น้อง
มาค่ะอันนี้น้องดาวันค่ะ
ดาวันค่ะ B1
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวเราค่อยถ่ายรูปกันค่ะให้คุณพ่อไปมอบ
แล้วน้อง
ให้น้องบุ๋ม
B3 ค่ะน้องบุ๋ม
ค่ะ
ตบมือให้สวดๆให้กำลังใจนะจ๊ะ เมลี่เชื่อว่าบอสเห็นความสามารถของน้องๆที่เข้ามาออดิชั่นทุกคนนะเมลี่ว่า
ใช่ เสียดายที่จริงอยากเลือกทั้ง6คน
แมน ค่ะแต่เราก็ทำตามกฎกติกาของเราที่ตั้งไว้นะคะ
ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ อ่ะเดี๋ยวให้น้องพูดความในใจนะคะของน้องในวันนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวน้องดาวันก่อนค่ะ
ให้แล้ว
น้ำตาไหล น้ำตาไหลคือเสียใจไหมลูกหรือว่ายังไง
ดีใจมากค่ะ ดีใจที่ หนูได้ทำตามความฝัน มาตั้งหลายปีมาแล้วนะคะ แล้วหนูก็ได้มายืนข้าง พี่แพรวพราวแล้วก็ได้มายืนข้างหน้าพี่วิเชียรแล้วก็ทุกๆคนที่หนู ชื่นชอบมากๆ ชื่นชอบตั้งแต่ เด็กๆเลยนะคะ ภูมิใจในตัวเองแล้วก็ขอบคุณ พี่ๆทีมงานทุกคน ขอบคุณพี่ช่างแต่งหน้าด้วยนะคะ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่ลูก
20
20ตอนนั้นน้องทักมาน่าจะอายุ15หรือเปล่า ใช่ไหมคะประมาณ10 14 15ปี นี่ก็สู้ๆนะคะ
ยังมีโอกาสอีกนะคะ
ยังมีโอกาสค่ะ เดี๋ยวยังไงี
ป หน้าๆปีถัดไปคิดว่าเราต้องมีออดิชั่นอยู่เรื่อยๆ
ใช่ ใช่
มาอีกนะคะลูกมาอีกนะ
มาอีกค่ะเชื่อว่าน้องทำได้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวให้น้องบุ๋มนะคะ
โอ้ยข่อยกะสิให้น้ำเพิ่น
และสีน้ำตาไหลน้ำ ค่ะวันนี้ก็ขอบคุณพี่แพรวขอบคุณบอสบิ๊กแล้วก็ขอบคุณพี่ๆทีมงาน แล้วก็ช่างแต่งหน้าแล้วก็นักดนตรีด้วยนะคะ ที่ให้โอกาสหนูอีกครั้งหนึ่งได้มายืนอยู่บนเวทีแสงทองฟินแลนด์นะคะ หนูก็บ่คิดว่าหนูจะได้ เข้ารอบด้วยกัน ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณทุกโอกาสนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตบมือค่ะ
คนที่ เนี่ยคือขอเป็นคนที่คิดน้ำข้นแม้แหละเป็นคนที่ คือยังไงน้องได้มายืนอยู่บนเวทีของแสงทองฟินแลนด์แล้ว เชื่อว่าสักวันต้องได้กลับมานะคะ เพราะว่าทีมงานเฮาคือเราจัดงานบ่อย เพื่อมีงานเลี้ยงงานอีหยังต่างๆ พี่แพรวสัญญาว่าพี่แพรวจะเรียกน้องๆทั้ง4คน กลับมาบนเวทีแห่งนี้อีกจนได้นะพี่แพรวสัญญาค่ะ
ตบมือค่ะ
ณ
เดี๋ยว
โอกาสนี้
B2 ก่อน
ค่ะพูดความในใจค่ะ
ให้น้องแนนนะคะ ผู้ชนะของสายบีวันนี้ค่ะ
ค่ะวันนี้ก็รู้สึกดีใจมากๆค่ะ ก็ต้องขอบคุณพี่แพรวก่อนนะคะที่เปิดโอกาสนะคะเปิดโอกาสดีๆให้หนูได้ทำตามความฝันเหมือนกันนะคะ
อย่าร้องลูกอย่าร้อง
<laughs> ดีใจ
ค่ะห
น้ำตาแห่งความดีใจ
นูเองก็เคยผ่านความผิดหวังมาก่อน ก่อนที่จะประสบความสำเร็จ เคยอดีตเคยเป็นศิลปินมาก่อนค่ะ
ค่ะ
ค่ะ เคยมีเพลงของตัวเอง2ซิงเกิลด้วยค่ะ
เพลงอะไรบ้างลูก
เพลงเซิร์งเพลงเดอดีเดินค่ะ
เซิงเซิงเซิงอายเซิงพี่แพรวเคยร้องค่ะ
ใช่ค่ะ
นี่คือเจ้าของเพลงเซิงค่ะ โอ้โห ซึ่งหลายคนไม่รู้จักจริงๆบ่หูมันบอกว่าน้องเป็นเจ้าของเพลงอ่ะคือน้องก็เคยผ่านประสบการณ์มาแล้วก็ผิดหวังมา
ใช่ค่ะ
ค่ะอ่ะพูดต่อลูก
เคยผิดหวังมามากเหมือนกันค่ะกว่าจะประสบความสำเร็จ ใช่ว่าเคยเป็นศิลปินแล้วมันจะถึงจุดที่เราแบบว่ามีความสุขที่สุดมันก็ไม่ใช่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ จนวันหนึ่งก็แบบได้หมดสัญญา
ค่ะ
ก็ได้ออกมา ก็เคยคิดว่าจะทำตามความฝันอีกดีอีกไหม จะทำอีกครั้งไหม
ค่ะ
จนพี่แพรวเปิดโอกาสค่ะ ก็เลยแบบลองทำตามความฝันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ค่ะ ให้กำลังใจน้องค่ะ แล้วก็น้องๆที่ตกรอบไป ฟังน้องแนนไว้นะลูกนะ ว่าคนเฮามันสิประสบความสำเร็จเลย มันก็เป็นไปบ่ได้มันย่อมมีอุปสรรคต่างๆ บางคนอาจจะมีอุปสรรคหน่อย บางคนอาจจะเจอมาหลายเนาะ กว่าที่เราจะมายืนอยู่จุดๆนี้ พี่แพรวเหมือนกัน เคยแบบโดนคำดูถูกมาเยอะ แล้วก็พี่แพรวก็เคยขึ้นเวทีประกวด ไม่เคยได้ที่หนึ่งเลยนะคะ เรื่องการร้องเพลง อันนี้คือบอกเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้น้อง และก็ยินดีกับคนที่ได้รางวัลวันนี้ค่ะ คนที่ชนะวันนี้ค่ะ
ตบมือค่ะ
ซัวๆจ้ะและด้านที่มีขออ่ะ